สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องสิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวันนี้วันอังคารที่ 12 พฤศจิกายนนะท่านผู้ชมนะ ก็เป็น อีกวันหนึ่งแต่วันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีการประชุมครม.โดยที่ไม่มีท่านนายกอยู่
ค่ะ
นะคะ ก็เรียกว่าวันนี้คนที่นั่งหัวโต๊ะก็น่าจะเป็นคุณภูมิธรรม
อืม
นะรองนายกรัฐมนตรีนะ เป็นรักษาการไปนะท่านผู้ชมนะในช่วงระหว่างนี้ นะ ที่ท่านนายกไม่อยู่
ค่ะ
ท่านผู้ชมเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆก็ยังไม่จบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเกาะกูด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะ เรื่องกินมาม่าไวๆ
อืม
ตกลงจะเอายี่ห้อไหนกันแน่
คน
มันแตกต่างกันใช่ไหมคะเขาบอกว่าแตกต่างกันไหมก็แตกต่างเขาบอกว่าผมเป็นอะไรนะผมชอบกินไวๆ
คือบางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่ว่า
อย่างสีมาเงี้ยเมื่อตอนเช้าก็ยังเห็นกินอยู่เลยนะ
ก็มันกินง่าย ไปบอกเขาหมดเลย ค่ะ
เออ
เช้ากินมาม่า ใส่เห็ดด้วย
เหรออ๋อ
ใช่
ท่านผู้ชมจะใครกินยี่ห้อไหนก็กินเถอะช้างน้อยก็มาอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่มันเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไง
ดี ดีคุณอนุทินไม่ตอบว่าผมชอบกินช้างน้อย
ก็อายเขาไป แม่
แบบว่า อะไรนะทุบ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 ก่อนนะโรยผงลงไป
โรยผง
เขย่าเขย่าเขย่าไม่ต้องใส่น้ำ
เดี๋ยววันนี้พาไปนั่งเรียนโยธินเลยนะคะมีหรอ
อ้าวท่านผู้ชมความหลังครั้งเก่าสมัยเด็กๆแล้วมันเป็นอะไรที่อร่อยด้วยนะ
ใช่ค่ะ มันเป็นอะไรที่เราก็นึกย้อนกลับไปตอนนี้ไปนั่งกินกับหลาน
ผงชูรสฟูลฟิลมาก
เค็มเค็มขนาดเราเป็นคนกินเค็มนะ
อุ้ยขนาดกินเค็มนะสิมา
ค่ะ
เหลือผงอยู่ท้ายถุงเนี่ยตอนเด็กๆก็ยังต้องมานั่งเอานิ้วแตะแล้วก็นั่งกินเลยนะ
อืม
ใช่ไหม
ดูดใช่
เป็นกันหมดแหละหมอว่าท่านผู้ชม
เฮ้ย ต้องให้นิ้วเปียกๆด้วยนะไม่งั้นแตะไม่ขึ้น
เอาถูก <laughs> เห็นไหมท่านผู้ชมหมอว่า feel เดียวกันหมดอะ
หมดหมดจริงค่ะ
feel เดียวกันหมด
อืม
ถ้าเกิดท่านอยู่ในวัยเด็กอายุพอกันนะเนาะแต่ถ้าเกิดท่านคุณพ่อคุณแม่สมัยก่อนก็คงไม่มีอ่ะนะ
อืม
มาม่าไวๆนะหมายถึงว่าในสมัยตอนที่ท่านยังเป็นเด็กอะนะ
อืม
ฮะแต่ถ้าสมัยหมอนี่คือ
ฮิตฮอต
มันมาแล้ว
ส่วนใหญ่จะเป็นรสข้าวโพด
เหรอ
ข้าวโพดใช่ข้าวโพดชีส เดี๋ยวนี้ก็มี
ไม่โอ้ยสมัยหมอไม่มีหรอก
เหรอ
หลากหลายรสอ่ะมีอยู่ไม่กี่รส
มีสีเหลืองสีส้มเดี๋ยวนี้มีสีเขียวแล้ว
เสียงอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบหมูสับอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือสมัยหมอยุคแบบดั้งเดิมยุคแรกๆ
อ่า ดั้งเดิมมาก ค่ะ
original
มีรสข้าวโพดชีสเดี๋ยวนี้รสหมูมะนาว
เขาเดี๋ยวนี้มันแบบมีสารพัดรสชาติบาร์บีคิว
อ่า อ๋อ
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นอะไรที่เราไม่ต้องต้มอ่ะ
นะ แต่
สแน็ค
ถ้าคุยกับหมอก็คือ
อ่า
มันก็ไม่ดีเพราะถ้าเกิดท่านมานั่งกินพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพวกนี้
อืม อืม
ถ้าท่านเจอหมอแผนปัจจุบันนะ
ค่ะ
หมอแผนปัจจุบันก็จะดุท่านละนะ
อืม
มันเค็มเดี๋ยวก็บวมไตเดี๋ยวจะวายเอา
เราน่าจะต้องบวมเพราะว่ารสเค็มแน่ๆเลย
จ้ะมันบวมอย่างต่อเนื่องเนาะ
ต่อเนื่องมาก
บวมอย่างต่อเนื่องไม่มีเดี๋ยวเอายาขับปัสสาวะไหม
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวจะช่วยให้ยุบบวมนะท่านผู้ชมนะไอเราแหมยอมรับตัวเองเถอะ
หืม
ว่ามันไม่ได้บวมน้ำ
อ่าละคะ
นะ เราบวมไขมันนะ
แม่
ท่านผู้ชมอ่ะ เอาเป็นว่า จะมาม่าไวๆก็เอานะท่านผู้ชมนะคะเอาที่ ท่านสะดวกใจ
อืม
นะวันนี้ ก็จะมี โอ้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าคุยกันวันนี้คืออะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
ประธานบอร์ดธนาคารแห่งประเทศไทย
อืมได้เป็นคุณกิติรัตน์ ของเรายังดีนะยังเป็น
เป็นไงเลื่อนมา1 อาทิตย์แล้วมันได้อะไรดีขึ้นไหมคนที่มาประท้วง
ไม่อะ ก็ได้คนเดิมไง
นะก็ยังเขาก็ยัง confirm ว่าเป็นคนเดิม
อืม
นะ
ของเราเนี่ยยัง
นี่เราไม่ไปแทรกแซงผู้ว่าก็ดีขนาดไหนแล้ว
ใช่ดูอเมริกาสิ อีลอนมัสก์บอกทรัมป์ว่าลุยเลย
เขาบอกว่า
แทรกแซงไป
end the Fed เลยนะ end the Fed
เออ
อีลอน มัสก์บอกทรัมป์เลยนะ ว่าโดนแทรกแซงแน่ๆ
อ่าต้องเข้าแทรกแซงแล้ว
ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศของสหรัฐอเมริกาบอกว่าจะไม่ลาออกนี่เหมือนผู้ว่าใครก็ไม่รู้นะ
อเมริกา คำนี้มาแบบประโยคนี้แบบเวียนมาแบบ
ขอตัด cross section ผ่ากลางหน่อยได้ไหมว่าขนาดความหนาของผิวหนังเนี่ยหนาแค่ไหน
คือรอบแรกอะเห็นข่าวที่ผู้ว่าจะไม่ลาออกของอเมริกาแล้วนะฮะ เราก็ยังไม่เท่าไหร่รอบนี้มาเห็นอีลอนมัสก์หนุนทรัมป์ให้แทรกแซงอ่ะมันเหมือนและมันใช่เลย <laughs> เอาดีกว่าก็ใส่มาหน่อยนึงนะฮะเออ
ก็ถ้ามีผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศที่ดูแลประเทศไม่ได้ก็ต้องแทรกแซงแหละเป็นเรื่องปกติธรรมดาไหม
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดท่านบริหารดีใครจะมานั่งแทรกแซงท่านล่ะ
ค่ะเนี่ยขนาดพรรคเพื่อไทยบริหารดีตั้งหลายอย่างยกเว้นบางอย่างนะก็ยังถูกแทรกแซงเลย
ถูกไหมล่ะ
ถูกไหม เออนะฮะ
นะ ก็อ่ะวันนี้ก็มีเรื่องให้มานั่งคุยกันนะท่านผู้ชมนั้น
เรื่องต่อเนื่องเรื่องต่อเนื่องที่สิมาถามคุณหมอด้วยสำคัญมาก
เรื่องต่อเนื่อง นะ เรื่องอะไรเรื่องคุณธีรยุทธ์เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
พอถามปุ๊บมันก็ออกข่าวเลยตอนเย็นนะ
22น่ะถึงจะรู้เรื่อง
เออ
นะ22อ่ะนะคะก็เรียกว่าวันนี้นะท่านผู้ชมแน่นอนเราใกล้วันลอยกระทงเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรียกว่าแน่นอนว่าทุกปีเราจะต้องมารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องความสะอาด
อืม
เรื่องขยะนะท่านผู้ชมนะ รณรงค์กันทุกปี ลอยกระทงเป็นประเพณีที่ดีเป็นประเพณีที่สืบทอดสืบสานต่อกันมาแล้วก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับคนในประเทศได้
อืม
แต่ข้อเสียก็คือ มันสร้างขยะด้วย นะสร้างขยะด้วย เพราะทุกปีเนี่ยจะต้องเป็นภาระให้กับทางเจ้าหน้าที่รัฐในการเก็บขยะทุกครั้งไป
อืม
นะไม่ว่าคุณจะเป็นกระทงอะไรอ่ะ
กระทงหลงทาง
นะ
กระทงปัง ขนมปัง
<laughs> นะ ก็จะให้หมอต่อยังไงหมอก็นะ
เดี๋ยว วันนี้ใส่ถังเช่าแค่เม็ดเดียวทำไมดิด เออ
กระทงไม่ว่าจะเป็นกระทงขนมปังอะอย่างของซีมาพูดนะ
ค่ะ กระทงหยวกกล้วย
กระทง หยวกกล้วยนะ
อืม
พวกนี้ก็ก่อให้เกิดขยะทั้งนั้นน่ะแล้วก็ทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย
ใช่ ปลามันกินไม่ทัน
ใช่เนื่องจากว่าปริมาณปลาแต่ละพื้นที่มันก็ไม่เท่ากันนะท่านผู้ชม
อืม คือจริงๆอ่ะปลามันอาจจะบอกมาแล้วมาแล้วมาแล้วลอยกระทงมาแล้วมาแล้วแล้วมันพอก้อนแรกก้อนที่สองถึงก้อนที่50ลงไปปุ๊บมันกินอย่างอร่อยอร่อยก้อนที่51 มา
นะ พุงกลางแล้วไง
เออมันอิ่มแล้วอ่ะ
มันไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวแล้วอืม
มันกินไม่ไหวแล้วนะ มันก็จะกลายเป็นว่าอะไรอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่าเกิดขยะมูลฝอยเพิ่มขึ้นมา
อืม ใช่แต่ก็น่าสงสารนะ
นะ ยังไง
ปีหนึ่งได้กินปีละครั้งเองเนี่ย
ไม่ปลาเนี่ยเหรอปกติเขาก็มีการเลี้ยงอยู่แล้วสิมา
ค่ะ
ปลามันว่ายอยู่ในแม่น้ำ
อืม
นะ แม่น้ำเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
นะไม่กินตรงนี้ก็ไปกินตรงนู้นก็ได้ใครจะไปรู้
เหรออ่าอ่าอ่า
ถูกไหมล่ะ
อืม
นะ
เป็นห่วงปลา
สถานที่ อะไรของวัดก็เยอะแยะ
อืม
อ่ะ ก็เขาถามเกิดคำถามขึ้นมา
ค่ะ
ว่า แล้วแบบนี้จะทำยังไงอ่ะ ให้มันไม่เกิดขยะมาก
อืม
นั่นสิจะทำไง
ก็ ทำยังไงอ่ะก็ไปลอยกระจายกระจายกันไปไง
ยังไงมันก็
ปล่อยปลา เพิ่ม
ยังไงมันก็เกิดนะท่านผู้ชมอ่ะเอาง่ายๆเลยยังไงมันก็เกิด
ใช่ เขาก็ต้องมีคนช้อนอ่ะ
เขาบอกว่าก็ควรจะใช้เป็นวัตถุดิบธรรมชาติเอางี้ละกัน
อืม
นะวัตถุดิบธรรมชาติพูดตามตรงขนมหรือขนมปังหรืออะไรพวกนี้หมอก็ว่ามันก็ไม่ดีเท่าไหร่วัตถุดิบธรรมชาติ เนี่ย <coughs> ถามว่าแล้วมันเยอะขนาดเนี้ยคุณหมอ
มันก็ย่อยไม่ได้ไงมันก็ต้องเก็บอยู่ดีไง
วัตถุดิบธรรมชาติเอาเราสามารถเอาไปเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทำปุ๋ยเหรอคะ
ทำปุ๋ยได้นะ
อ่าโอเคได้ได้จริงอยู่
อย่างน้อยพวกนี้พวกหยวกกงหยวกกล้วยเนี่ยท่านผู้ชม
ค่ะ
มันเอาไปหมักเอาไปทำปุ๋ยอินทรีย์ได้นะ
อ่า คงไม่มีใครเอาไปแกงหยวกกล้วยต่อนะคะ
มันลงน้ำไปแล้ว
อ๋อโอเค
และโดนตัดไปแล้ว
ค่ะ
นะและอีกอย่างคือหยวกกล้วยที่โดนตัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นหยวกกล้วยทั้งไอตัวแข็งๆมันกินไม่ได้ไม่อร่อย
โอ้ อ่าเผื่อมีฟอร์มาลีนอีกนะฮะอืม
เราก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเอาหยวกกล้วยพวกนี้ก็ได้แต่ว่ามีวิธีการไหมจริงๆภาครัฐก็ต้องหาวิธีการในการที่จะย่อยสลาย พวกนี้นะ ขยะพวกนี้นะคะเพื่อเอาไปดัดแปลงเอาไปแปลงไปเปลี่ยนนะแล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรก็ได้
อืม
<coughs> เราเคยทำปุ๋ยอินทรีย์ขาย จาเป่าเนี่ยท่านผู้ชม ลุงไพก็เคยเอาทำปุ๋ยอินทรีย์ขายเขาใช้อันนี้ ต้นผักตบชวา ซึ่งจริงๆก็ใช้หยวกกล้วยก็ได้นะ
อืม
แต่หยวกกล้วยมันราคาแพง
ค่ะ
ผักตบชวามันเหลือเฟือนี่
อืม
นะเขาก็ตัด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 นะแล้วก็เอาไปหมัก พร้อมกับ หลายๆอย่าง หลายๆตัวขยะหลายๆตัวพวกสับปะรดพวกอะไรพวกนี้นะเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มาทำปุ๋ย จริงๆก็สามารถทำได้นะรณรงค์คนในชุมชน รณรงค์คนในชุมชน ช่วยกันทำความสะอาด
อืม
และก็ยังได้ปุ๋ยเอาไปปลูกต้นไม้ในบ้านของท่านอีกต่างหากด้วย ก็จะดีนะท่านผู้ชมนะ ดีนะได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็เอา เกษตรกรก็ได้ประโยชน์ด้วย แล้วก็ขายมันเป็นการผลักดันคือเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน ตัวหยวกกล้วยเองก็ขายได้ถูกไหมเพราะว่าตัดต้นไม้เอามาตัดหยวกกล้วยเอาไปขายเป็นกระทงเอาใบตองนะมาทำกระทงเอาดอกไม้มาก็ทุกอย่างก็คือมันก็เป็นเงินเป็นทองเสร็จปุ๊บพอคุณเอาไปลอยเสร็จปุ๊บตักมาแล้วก็มาทำปุ๋ยต่อ
ใช่ค่ะ อืม
ทุกอย่างมันเป็นพืชหมุนเวียนหมดเลยทำปุ๋ยเสร็จปุ๊บลงขายได้เงินอีก
ค่ะ
2 รอบนะท่านผู้ชม2 รอบ เขาบอกว่าดีสุดคือ reuse ค่ะนะคะ reuse แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องให้การสนับสนุน เพราะว่าเขาคงไม่ลงไปเก็บกันเอง
อืม
ถูกไหม
อืม
เขาเอาขึ้นมาเขาก็ต้องเอามาตากก่อน
อืม
ท่านผู้ชม แต่ปัญหาคือจะตักขึ้นมาตากยังไงให้มันเพียงพออ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่พอหรอก ตักไม่ได้ด้วยเพราะมันอยู่กลางสระน้ำกลางแม่น้ำอันตราย
บางคนก็อาจจะโดดลงไปเก็บ
นะ
ก็มีเราไม่ได้หวังกระทงอย่างเดียวไงบางที
<laughs> หวังเงินในกระทงอะนะ
ใส่แบงค์พันลงไปเงี้ยบางที
โอ้โห กระทงใบไหน <laughs> ตาวาวเลยนะหมอเชื่อหมอเคยไปลอยกระทงเหมือนกันมีเด็กจับจ้องมองในกระทงก่อนอย่างแรกเลยมีใส่เงินไหม
ใช่ อืม
ใส่ลงไปปุ๊บนะไม่ทันจะปลาคาบกินเลยนะ คน
โดดลงตามกระทงเลย
โดดลงตามทันทีเลยท่านผู้ชมก็โดนแย่ง
สมัยนี้อย่าไปลอยกระทงแล้วบอกว่าร้องเพลงแบบกระทงของฉันจะไปคู่กับของเธอไปไกลๆลอยไปลอยไปถ้าใส่ตังไปอยู่แค่ตรงนั้นแหละตะลิงริมตลิ่ง ไม่ไปไหน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะใช้กระทงอะไร
อืม
ดีที่สุดคือไม่ควรใช้กระทงโฟม
อ่าใช่
นะคะเห็นทางกทมนะก็ออกมานะฮะรณรงค์ ให้ลดการใช้โฟมลดโฟมเป็นศูนย์ในการลอยกระทงครั้งนี้นะคะ
ค่ะโดยทางด้านของคุณสานนท์นะฮะรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยก็กล่าวถึงการจัดงานเทศกาลลอยกระทงในกรุงเทพมหานครในปี 2567 ค่ะบอกว่าปีนี้กทมร่วมกันกับเครือข่ายต่างๆร่วมกันจัดงานลอยกระทงกว่า 140 จุดถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยกระจายไปในแม่น้ำลำคลองสวนสาธารณะพื้นที่เอกชนต่างๆโดยแบ่งการลอยกระทงเป็น 3 แบบหลักนะคะแบบแรกคือการลอยกระทงตามประเพณีซึ่งมีแผนนำเสนอในระดับของยูเนสโกในอนาคตเช่นเดียวกับประเพณีสงกรานต์เพื่อย้ำความเป็นมาของประเพณีลอยกระทงของไทยต่อไปโดยปีนี้กทมมีการตั้งเป้าลอยกระทงโฟมเป็นศูนย์ค่ะ แบบที่ 2 ก็คือการลอยกระทงออนไลน์ปีนี้เนี่ยสวนสาธารณะในกรุงเทพ 34 แห่งเปิดให้ลอยกระทงออนไลน์เพื่อเป็นทางเลือกให้ประชาชนที่ต้องการรักษาสิ่งแวดล้อมลดขยะโดยประชาชนสามารถเข้าไปได้นะคะที่ทางเว็บไซต์ greener.bangkok.go.th เลือกกระทงที่ชอบเขียนคำอธิษฐานเพื่อลอยกระทงออนไลน์ในส่วนที่ต้องการได้ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้และร่วมกิจกรรมเกมเก็บกระทงสะสมคะแนนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายนเพื่อลุ้นของรางวัลรักโลกจากสำนักสิ่งแวดล้อมค่ะ แบบที่ 3 นะคะคือการลอยกระทงดิจิทัล จากการทดลองปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าได้รับความสนใจจนกระทั่งได้รับรางวัลด้วยเป็นรางวัล Asia Pinnacle Awards นะคะก็เป็นรางวัลรักสิ่งแวดล้อมค่ะ ปีนี้ก็มีการกำหนดจัดลอยกระทงดิจิทัล 4 แห่งด้วยกันนะคะก็คือที่ Skywalk 4 แยกประทุมวันในวันที่ 14-15 พฤศจิกายนตั้งแต่ 6 โมงไปถึง 5 ทุ่ม ถัดมานะคะคือที่ถนนคนเดินคลององอ่างในวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ ที่สวนสันติภาพเขตราชเทวีบริเวณสระน้ำหน้าคราวเอเทรียมคิงพาวเวอร์รางน้ำวันที่ 15 พฤศจิกายนช่วงเวลา 5 โมงเป็นต้นไป ที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในวันที่ 15 พฤศจิกายนเช่นกันนะคะจัดให้ลอยกระทงดิจิทัลช่วง 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มครึ่งขออภัยถึง 5 ทุ่มครึ่งนะคะ ปีนี้กทมเนี่ยจัดงานลอยกระทงได้แก่บริเวณพระแม่ธรณีบีบมวยผมจนถึงศาลฎีกาในวันที่ 15 พฤศจิกายน 5 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่ม แล้วก็จัดที่บริเวณคลองเปรมประชากรลานอเนกประสงค์ชุมชนประชารวมใจ 1และวัดเสมียนนารีในวันที่ 13 ถึง 15 พฤศจิกายน มีการจัดที่ไอคอนสยามในวันที่ 15 พฤศจิกายนช่วง 5 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ โดยกทมเนี่ยก็ร่วมกันกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรมเจ้าท่า ถัดมาค่ะในสวนสาธารณะในกรุงเทพมหานคร 34 แห่งอันนี้จัดถึงเวลาเที่ยงคืนเลยนะคะ ในส่วนของเทศกาลลอยกระทงปีนี้กทมโดยสำนักสิ่งแวดล้อมก็มีเรื่องสำคัญอยากจะสื่อสารและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนคือให้ใช้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ 100% งดใช้กระทงโฟมและกระทงขนมปังค่ะรวมไปถึงกระทงที่ใช้วัสดุโลหะอย่างเช่นเข็มหมุดตะปูเครื่องเย็บกระดาษหรือว่าแม็ก โดยเฉพาะปีนี้กทมก็ตั้งเป้าลดการใช้กระทงโฟมเป็นศูนย์มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์อย่างเข้มงวดเนื่องจากวัสดุโฟมย่อยสลายยากใช้เวลานับร้อยปีไม่สามารถนำไปกำจัดด้วยวิธีการฝังกลบเผาทำลายหรือว่าทำปุ๋ยได้ แล้วก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและก่อมลพิษด้วย ในส่วนกระทงขนมปังนะคะจากการเปิดสวนสันติภาพสำหรับเทศกาลลอยกระทงในปี 2566 ที่ผ่านมาก็พบว่ามีประชาชนเข้ามาลอยกระทงกว่า 14,000 คนเจ้าหน้าที่เก็บกระทงได้ 6,800 ใบ พบกระทงโฟมร้อยละ 3 หลังจากที่เก็บกระทงในเวลาเที่ยงคืนถึงตี 3แล้วเสร็จพบว่าตี 5เนี่ยมีกลุ่มปลากินพืชอย่างเช่นปลานิลปลาตะเพียนทยอยกันมาขาดออกซิเจนค่ะรวมไปถึงกลุ่มปลาที่อาศัยดินก้นบึงอย่างปลาช่อนปลาดุกก็ได้รับผลกระทบเนื่องจากว่ามีขนมปังหรือว่ากระทงจากขนมปังตะกอนผสมกับดินก้นบ่อนะคะและก็พบเต่าในบึงได้รับผลกระทบ จากการ ประสานสำนักการระบายน้ำในการเร่งสูบน้ำในบึงออกแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีการย้ายปลาที่รอดชีวิตไปพักในบึงเล็กใกล้เคียงด้วย ขณะนั้นนะคะคุณผู้ชมในปี 66 มีปลาตายนับพันตัวสาเหตุมาจากกระทงขนมปังที่ไม่สามารถนับจำนวนได้ มันเปื่อยยุ่ยไปกับน้ำในบึงแล้วก็เป็นแหล่งน้ำระบบปิด พอมันเข้าไปอยู่ในบึงมันเปื่อยยุ่ยลงไปมันก็ร่วงลงไปอยู่ก้นบ่อนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องทำการสูบน้ำดูดเอาดินเลนก้นบ่อทำการตากบ่อให้แห้งเพื่อที่จะปรับค่า pH ในดินให้มีความเหมาะสมเติมน้ำเข้าไปใหม่ค่ะใช้เวลาทั้งหมด 4 เดือนโดยกระทงขนมปังเนี่ยทำจากแป้งน้ำตาลและไขมันมีส่วนสำคัญที่ทำให้แบคทีเรียในน้ำเจริญเติบโตได้ดีส่งผลให้ออกซิเจนเนี่ยมันละลายในน้ำลดลงการฟื้นฟูจึงต้องจัดการถึงสภาพของดินก้นบ่อดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยไม่แนะนำแล้วก็ห้ามเลยนะคะไม่ให้ใช้กระทงขนมปังค่ะส่วนกระทงที่ประกอบด้วยวัสดุโลหะอื่นๆนะอันเนี้ยก็ห้ามเหมือนกันเข็มหมุดตะปูเย็บแม็กผ้าขอความร่วมมืองดเลยมันเป็นอุปสรรคในการจัดเก็บและการคัดแยกเพื่อไปทำปุ๋ยในการบำรุงต้นไม้และแจกจ่ายให้กับประชาชนดังนั้นถ้าจะใช้วัสดุทดแทนแนะนำไปใช้ไม้กลัดแทนเข็มหมุดนะคะและขอความร่วมมือร้านค้าใช้ธูปเทียนประดับกระทงให้น้อยลงเพื่อลดมลพิษและไม่จำหน่ายกระทงโฟมค่ะ
ว่าง่ายๆคือ <coughs> เขาบอกว่าให้ใช้ธูปเทียนน้อยลงใช่ไหม
ค่ะ
ก็ตัดเทียนให้มันสั้น
ไม่ต้องปักก็ได้มั้ง
ฮะ ก็ไม่มันไม่สวยไง ให้ก็ตัดเทียนให้มันสั้นลงท่านผู้ชม พอตัดเราหลอมเทียนได้นี่จริงๆแล้วอ่ะ
โอ๊ยไม่ต้องหลอมเอากรรไกรตัดตูดแล้วก็ปักลงไปแค่นี้ถ้าจะตัดจริงๆอะ
หรือก็แล้วก็เหลาให้มันไออะไรอ่ะไอตัวเชือกมันออกมายื่นออกมาหน่อย <laughs> มีความพยายามนะท่านผู้ชมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนะคะเขาก็ออกมาบอกนะตอนนี้นักท่องเที่ยวคึกคักนะช่วงหน้าเทศกาลเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ ยอดจองเที่ยวบินนี่พุ่งถึง 36% กันเลยทีเดียว
ค่ะ
กลับมาแล้วค่ะช่วงหน้าการท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมเราต้องตื่นตัวกันนิดนึงนะท่านผู้ชม
<coughs> ในส่วนนี้นะคะทางด้านของคุณคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าเทศกาลลอยกระทงปี 2567 แน่นอนค่ะว่ามีกิจกรรมหลายจังหวัดเลยเพื่อที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามตลอดจนเป็นการส่งเสริมด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวทั้งนี้นะคะบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดหรือว่าบวท.ก็มีการคาดการเที่ยวบินในเดือนพฤศจิกายนทั้งสิ้น 73,500 เที่ยวบินเฉลี่ยวันละ 2,450 เที่ยวบินเพิ่มขึ้น 36% จากช่วงเทศกาลลอยกระทงในปี 2566 โดยในช่วงเทศกาลลอยกระทงปีนี้ระหว่างวันที่ 14 ถึง 19 พฤศจิกายน 2567 มีสนามบินที่มีปริมาณเที่ยวบินมากที่สุด 6 อันดับ คือสนามบินสุวรรณภูมิ 6,170 เที่ยวบินสนามบินดอนเมือง 3,760 เที่ยวบินสนามบิน เชียงใหม่นะคะ 1,100 เที่ยวบิน สมุย 440 เที่ยวบิน แล้วก็มีสนามบินอื่นๆอีก 230 เที่ยวบิน รวมถึงสนามบินที่ไม่ได้ระบุชื่อมาอีก 1,840 เที่ยวบินนะคะก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยในช่วงเวลานี้นอกจากจะเป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามที่ควรจะสืบทอดแล้ว เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ระมัดระวังเต็มที่ในเรื่องของความปลอดภัยทางอากาศด้วยค่ะ
เขาระมัดระวังความปลอดภัยทางอากาศ <coughs> แล้วก็ส่งเสริมทางน้ำท่านผู้ชมเพราะเห็นบอกตอนช่วงนี้เนี่ยก็ลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาลง
ค่ะ
นะ เพื่อที่ อำนวยความสะดวกในเทศกาลลอยกระทงนะท่านผู้ชมนะไหนจะ มีเรื่องฝนตกอีกยังมีโอกาสเกิดฝนตกได้อยู่แต่ตอนนี้ที่ฝนตกหนักๆเลยคือตกทางภาคใต้นะทางภาคใต้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกและน้ำท่วมในขณะนี้นะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้า สิมา
อะไรฮะ
ถ้าเขาคิดภาษีรถติด ในประเทศไทย จะมีคนออกมาประท้วงกันเยอะไหม
ก็น่าจะมีบ้าง
หมอว่าไม่บ้างอะน่าจะเยอะเลย
ทุกอย่าง ที่รัฐบาลทำก็มีคนไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว
<laughs> ท่านผู้ชมมีหลายประเทศออกมา อนุมัติภาษีรถติดท่านผู้ชมนะแล้วเห็นบอกว่าได้ผลดีด้วยกับการลดปัญหารถติดลงเดี๋ยวมาฟังกันต่อในช่วงหน้าค่ะ